สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมาร์คจักแกวอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้ก็มากันบรรยากาศแปลกๆหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ตกหน้าดินเลยนะครับผมเพราะว่าหมายค่อนข้างจะหายากแล้วกันนะครับ ก็เลยเอาแบบยังไงล่ะ เอาประสบการณ์มาเล่าให้นาๆฟังแล้วกันนะครับ ว่าอย่าทำ3ข้อนี้นะครับผมเนาะถ้าอยากตก ปลาช่อนปลาชะโดหน้าดินให้ได้ตัวนะครับ อย่าทำ3ข้อนี้นะครับผมเนาะ มาจากประสบการณ์ของผมเองนะครับผมเนาะนาๆท่านอื่นอาจจะ นู่นนี่นั่นอาจจะบอกว่ามันได้มันไม่เป็นไรนะ ถ้าทำก็ได้มันก็ได้อะมีโอกาสได้แต่ว่าโอกาสมันจะน้อยลงนะครับผมเนาะ ผมยึดไว้สัก3ข้อแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับมือใหม่ฝากน้าๆมือใหม่นะครับผมเนาะที่ ต้องการอยากตกปลาช่อนปลาชะโดหน้าดินนะที่กำลังหาข้อมูลหัดตกนะครับผมเนาะผมก็มี3ข้อที่ไม่ควรทำมาฝากนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเนาะกับผมมาร์คจักแก้วแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้มาตกให้ดูนะครับแต่ก็เดี๋ยวมีภาพประกอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะ อ่ะ ข้อที่1แล้วกันนะครับผมเนาะที่ไม่ควรจะทำเลยนะครับผม แล้วกันนะครับผมเนาะที่ไม่ควรจะทำเลยนะครับผมเนาะสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมก็คือ อย่าเข้าหมายสายเกินไปนะครับเนาะ สำหรับผมนะเวลาเรื่องการเข้าหมายนี่ก็สำคัญนะครับผมเนาะ ควรจะไปถึงหมายประมาณสัก1 โมงนะครับผมลงเบ็ดนี่ไม่เกิน2 โมงเช้านะครับผมเนาะควรจะลงเบ็ดได้แล้วนะครับไม่เกิน2 โมงเช้านะ เพราะว่าประสบการณ์จากที่ผมเคยตกมาหลายๆครั้งนะครับของผมนี่ปลาจะกินอยู่ช่วง2 โมงถึง5 โมงเช้านะครับผมเนาะนี่ช่วงนี้ปลาจะกินดีมากนะครับ หลังจากนั้นก็มีเข้ามาบ้าง แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าสภาพอากาศและภูมิประเทศหรือภูมิลำเนาของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะกินบ่ายกินเย็นกินดึกก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวที่แถวๆบ้านผมนะครับที่อยู่คอนบุรีนะครับเนาะสำหรับท่านที่แบบมีภูมิประเทศใกล้ๆกันก็นั่นแหละครับผม เราควรจะตื่นแต่เช้านะครับผมเนาะการออกหมายนะผมเชื่อว่านาๆทุกท่านนะครับไปทำงานอาจจะตื่นสายนะครับแต่ถ้าออกหมายนี่ยังไงก็ตื่นเช้ากันแน่นอนนะครับผมเนาะ เวลาการเข้าหมายนะครับผมเนาะไม่ควรจะเกิน2 โมงเช้านะครับผมเนาะควรจะลงอะไรให้เรียบร้อยนะครับการเข้าหมายก็ไปถึงก็ก่อนจะทำอะไรลงอ่อยก่อนเลยครับถ้าเรามีอ่อยนะ ให้เราลงอ่อยไปก่อนเลยครับ ถ้าเรามีอ่อยแต่ถ้าเราไม่มีอ่อยก็ทำกันไปครับผมตามกันไปตามสเต็ปนะครับทำเหยื่อทำอะไรก็ว่ากันไปลงเบ็ดเนาะครับถางหมายถางอะไรก็ว่ากันไปครับผมเนาะแต่ถ้ามีอ่อยให้ลงอ่อยก่อนเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็มาถึงข้อที่2ครับผมข้อที่2นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมเนาะคืออย่าเข้าหมายเสียงดังนะครับผมเนาะ เข้าหมายก็ ให้เราค่อยๆทำค่อยๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่าไปเข้าแบบเสียงดังกระโตกกระตากให้เข้าเบาๆตามปกตินะครับแล้วก็เวลาตกแล้วนะครับผมเนาะก็ไม่ควรจะแบบเปิดเพลงเปิดอะไรนะครับผมเนาะโอกาสได้ตัวหรือปลาตื่นมันก็จะมีมากขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่ามันทำได้ไหมถ้ามันอยากทำมันก็ทำได้ครับแต่ว่าอันนี้พูดถึงโอกาสที่จะทำให้เราได้ตัวมากขึ้นนะครับก็อย่าเสียงดังนะครับเพราะว่าผมก็เคยไปตกกับพวกน้องๆนะหลายๆคลิปนะครับผม ช่วงนั้นผมก็ได้แค่ประมาณทีละตัวนะครับ น้องๆอ่ะก็คุยกันเสียงดังนะครับแล้วก็เล่นกันสนุกสนานแต่เราก็ไม่ได้ว่าน้องๆนะครับเพราะว่าเราชวนเขาไปนะครับเราต้องการได้บรรยากาศความสนุกนะครับปลาก็จะ โอกาสได้ตัวก็จะน้อยลงนะครับผมสำหรับการเข้าหมายอย่าเข้าเสียงดังนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างที่3นะครับอย่างที่3นี่ก็คือ ความอดทนนะครับผมสำคัญมากๆนะครับ น้าๆมือใหม่นะครับผม ที่เพิ่งเข้ามาตกสายหน้าดินนะครับผมเนาะ ต้องค่อนข้างที่จะมีความอดทนนะครับสำหรับการตกหน้าดินนะครับผมเนาะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะรอแค่ครึ่งชั่วโมงปลาเข้าบางทีชั่วโมงนึงปลาเข้าบางที2ชั่วโมงปลายังไม่เข้าก็มีนะครับ3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงก็มีนะครับผมเนาะ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าน้าๆมีเวลาแค่ประมาณสัก3 ถึง 4 ชั่วโมงหรือว่า2 ถึง 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าไปหาตีเหยื่อปลอมหรืออะไรดีกว่าแต่ถ้า ไม่ได้ซีเรียสมากก็ตกได้เหมือนกันนะครับผมมีโอกาสที่เราจะได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกหรือ10นาทีแรกหรือว่าชั่วโมงแรก2ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเอาดีๆเวลาที่ผมว่าควรจะทั้งวันเลยครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลาจะเข้าตอนไหนนะครับอย่างน้อยๆเราควรจะมีเวลาทั้งวันนะครับผมเพราะว่าการตกหน้าดินนี้ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับดังนั้นก็เวลาตกก็หาอะไรไปทำด้วยก็ได้นะครับผมเนาะหาหนูนหานี่หานั่นมาฝึกทักษะนะครับหาโทรศัพท์ไปเล่นเกมแต่ ก็เงียบๆเบาๆอยู่เฉยๆนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตกปลานะครับผมเนาะมันก็เป็นเหมือนเกมกีฬานะครับถ้าสำหรับการตกเกมกีฬาไม่ได้แบบยึดเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดังนั้นผู้ที่อดทนและรอคอยนะครับ ก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะนะครับผมอันนี้เป็นสัจธรรมนะครับผมบอกน้องๆมือใหม่หรือน้าๆมือใหม่เลยนะครับว่าการตกปลานี่โอกาสแห้วมีอยู่ในทุกๆครั้งที่เราออกหมายนะครับไม่ว่าเราจะเจอหมายสวย สภาพอากาศดีเตรียมตัวพร้อมอะไรขนาดไหนก็ช่างนะครับแต่มีโอกาสที่เราจะแห้วค่อนข้าง ตลอดเวลาเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นหมายธรรมชาตินะครับมันไม่แน่ไม่นอนมันไม่ใช่บ่อที่เราเลี้ยงหรือขังเอาไว้นะครับผมเนาะถ้าเราอยากได้ปลาเราก็ไปตลาดอย่างเขาว่าหลายๆคลิปแหละครับผมดังนั้นนะครับมันอยู่ที่สภาพจิตใจเรานะครับถ้าเรารักการตกปลาชอบการตกปลาจริงๆนะครับไม่ได้ยังไม่ได้ตัวยังไม่ได้อะไรเราก็พยายามต่อไปเรื่อยๆสักวันมันจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะถ้าเมื่อเราได้ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เดี๋ยวมันก็จะเริ่มง่ายประสบการณ์ที่น้าๆเคยออกไปออกมาน้าๆก็จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำหรือว่าทำ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่ผมเอามาแนะนำน้าๆแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเอาคลิปสั้นๆว่าช่วงนี้ผม หาหมายตกค่อนข้างยากนะครับเขาเปิดน้ำมานะครับน้ำค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้ปลาก็ มีที่ซุกที่ซ่อนกันเยอะเลยครับผมก็หาตัวไม่ค่อยจะเจอนะครับ แถวบ้านผมหาหมายค่อนข้างยากครับผมอ่ะยังไงสำหรับท่านนะที่คิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันพอจะมีประโยชน์หรือว่ามีอะไรที่ผมพูดตกหล่นไปสิ่งที่ไม่ควรทำอีกนะครับผมนะที่มีประสบการณ์ก็คอมเมนต์เป็นข้อมูลเอาไว้สำหรับมือใหม่ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเนาะผิดถูกตรงไหนก็ไม่ว่ากันนะครับผมเนาะเราเองก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าเฉยๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าเป็นเซียนเป็นกูรูทางด้านนี้อะไรนะครับแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่เราไต่ตองออกมาเล่าให้กับสำหรับน้าๆมือใหม่ที่กำลังหาข้อมูลนะครับผมอ่ะครับผมยังไงก็ขอให้น้าๆที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะตกปลากันอย่างมีความสุขนะครับผมเนาะขอให้มันหมานทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับปลาชะโดปลาช่อนปลาอะไรก็ขอให้กัดให้กินเบ็ดท่านจนขาดไปเลยนะครับผมเนาะขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับกับช่องมาร์คจักแกวครับผม